สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วนะคะ วันนี้ปูก็จะมาถอนเงิน แล้วก็ทบทวนแอป Givvy Streaming นะคะ ว่าเขานั้นก็ยังเล่นได้หาเงินได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ ปูฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทีนี้เราเข้าไปในแอปพลิเคชันกันเลยจ้า พอเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้าแรกเลยเนาะ เมนูข้างล่างนะคะ เขาจะมี 4 เมนูด้วยกัน หน้าแรกก็คือหน้าดูสตรีมนั่นเองแหละนะคะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะ ตอนนี้การดูสตรีมนะคะ บน YouTube นะ ไม่มีแล้ว เดี๋ยวครูจะคลิกให้ดู มันไม่มีข้อมูลแล้วนะ ก็แสดงว่าดูได้แค่แพลตฟอร์มเดียวนะคะ นั่นก็คือ Twitch นั่นเองค่ะ สามารถเลือกดูได้เลยนะคะ แล้วก็เขาจำกัดคะแนนรายวันด้วย ไปที่หน้าที่ 2 ก็เป็นข้อมูลของเรานะคะ ว่าเราติดตามใครนะคะ มาที่เมนูเชิญเพื่อนค่ะ แอปนี้มีโปรแกรมการเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะหารายได้เสริมจากแอปนี้นะคะ ก็สมัครผ่านลิงก์ของปูได้เลยนะคะ เดี๋ยวปูจะวางลิงก์ไว้ให้นะทีนี้ไปที่เมนูสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นงานเสริมนะคะ นอกจากที่เราดูสตรีมไปแล้วเนี่ย เขาก็จำกัดคะแนนรายวันเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มเติมคะแนนนะคะ ให้ได้ถอนได้เร็วๆเนี่ย ก็สามารถมาทำงานเสริมที่หน้านี้ได้นะคะ เขาก็จะมีหลากหลายค่ายหลายบริษัทนะคะ แล้วก็หลายแบบเนาะ แต่ละตัวแต่ละแบบนะคะ ก็จะให้คะแนนไม่เหมือนกันนะ ยังไงก็อ่านรายละเอียดของเขาให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ ว่าเขาให้เราทำอะไรเงื่อนไขเป็นยังไงนะคะก็จะมีทั้งในเรื่องของโหลดแอป ทำแบบสำรวจ แล้วก็เล่นเกมนั่นเองค่ะ หมดแล้วนะคะ 4 เมนูข้างล่าง ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะทีนี้เราไปถอนกันเลยนะคะ คลิกที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบนค่ะ แล้วก็คลิก withdraw นะคะ หลังจากคลิกถอนก็มาหน้านี้เนาะ Your Balance อยู่ที่ 0.76 USD นะคะ แล้วก็ปูเลือกถอนเข้ากระเป๋า True Money ซึ่งขั้นต่ำที่เราจะถอนได้นะคะของ True Money นะคะก็คือ 0.69 USD นั่นเองค่ะ แล้วก็มีหลายกระเป๋า ก็ให้เพื่อนๆนั้นเลือก ได้ตามสบายเลยนะคะว่าสะดวกกระเป๋าไหนเนาะ ทีนี้ค่ะเราก็ไปคลิกถอนกันเลยนะคะ เลือกที่ True Money ค่ะ แล้วก็ Confirm หลังจาก Confirm นะคะ เขาก็จะให้เรานั้นใส่เบอร์โทรที่สมัคร True Money นะคะ ตามด้วยจำนวนเงิน วันนี้ค่ะปูก็ถอนได้ที่ 0.76 USD ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ คลิก Confirm อีกรอบหนึ่งค่ะ หลังจากคลิก Confirm นะคะ ก็ขึ้นหน้า Confirm มาอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือ Your Withdraw ที่ 0.76 USD เข้าเบอร์นี้ค่ะ ก็ Confirm อีกรอบนะคะ หลังจากที่เราคลิก Confirm ครั้งล่าสุดนะคะ ก็จะพามาหน้านี้ ครั้งนี้เขาก็ให้เรานั้นยืนยันตัวตนด้วยการเซลฟี่อีกแล้วล่ะนะคะ เดี๋ยวปูขอเพื่อนๆไปเซลฟี่สักครู่นะ ทีนี้ค่ะ หลังจากยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ ก็ขึ้นหน้านี้มาว่าเราถอนได้แล้วล่ะนะคะ ทีนี้เราก็รอเงินเข้า ไปที่ประวัติ การถอนเมื่อสักครู่นะคะ 0.76 USD รอบนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ถอนวันที่ 8 เดือน 10 ปี 2024 เวลา 2 ทุ่ม 41 นาทีค่ะ เอาละค่ะ มีสัญญาณว่าเงินเข้าแล้วล่ะนะคะ ทีนี้ไปดูที่ ประวัติการถอนกันเลยค่ะ การถอนครั้งล่าสุดนะคะ เงินเข้าแล้วเพราะว่ามีเครื่องหมายติ๊กถูกนั่นเองแหละนะคะ 0.76 USD ทีนี้เราไปดูบิล True Money กันค่ะ เอาละค่ะ มาที่บิล True Money กันแล้วล่ะนะคะ ถอนเมื่อสักครู่นี้จากแอป Givvy Streaming นะ วันที่ทำรายการ 8 ตุลาคม 2567 เวลา 20:42 น. 0.76 USD นะคะ ก็แปลงเป็นเงินไทยได้ที่ 24 บาท 17 สตางค์ค่ะทีนี้กลับไปที่แอปพลิเคชันค่ะ เอาเป็นว่าแอปนี้นะ Givvy Streaming นะคะ ก็ถอนแล้วก็ทบทวนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะคะ ถ้าใครดูแล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไง หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ